นี้เลยค่ะ โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 022760666 ค่ะ
ครับ
40 คู่สายนะคะ ตอนนี้เราก็ไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าค่ะ
เชิญครับ
เมื่อก้าวเข้ามา สู่แดนร่มจามจุรี อาบอิ่มฤดีเย็นใจ ใต้ร่มใบบัง เหมือนไม้ออกอวยชัยให้สมหวัง เหมือนเป็นกำลังใจ ให้ก้าวเดิน ได้ อาศัย ร่มใบ ต้นจามจุรี สุข ฤดี นี้คือจุฬาลงกรณ์ รู้ เรียนรำ พร่ำเพียรเพื่อเกียรติขจร หวัง เชิดชู นามกร แห่งจุฬา เมื่อจะก้าวออกไป จากอกไกล เงาจามจุรี จากถิ่นนี้ นามที่จุฬาลงกรณ์ ลม โชยโบก การใบ ให้พา ขอ ลาก่อน ไม่ไปลับ จะกลับเยือน เมื่อจะก้าวออกไป จากอกไกล เงาจามจุรี จากถิ่นนี้ น้ำที่จุฬาลงกรณ์ ลม โชยปอง ก้านใบ ให้พร ขอ ลาก่อนไม่ไปลับ จะกลับเยือน ขอ ลาก่อน ไม่ไปลับ จะกลับเยือน
สวัสดีครับ และตอนนี้สนก็อยู่ที่อาคารจามจุรี9 Education Town น้องใหม่ในรอบรั้วจุฬาของเรานะครับ พร้อมจะทำความรู้จักกับอาคารจามจุรี9กันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลย
มาทำความรู้จักกับศูนย์การเรียนรู้รูปแบบใหม่บวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในศูนย์การเรียนรู้ของนิสิตยุคดิจิตอลของรั้วจามจุรีที่เนรมิตอาคารจามจุรี 9 ให้กลายเป็นห้องอ่านหนังสือ ห้องทำงานที่นั่งพักผ่อน ส่งเสริมการเรียนรู้ให้นิสิตจุฬา อาคารจามจุรี 9 เป็นอาคารหลังใหม่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ความสูง 6 ชั้น สร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ของนิสิตจุฬา ซึ่งถือเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งอาคารจามจุรี 9 ได้เปิดอย่างเป็นทางการในวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 91 ปี เมื่อวันพุธที่ 26 มีนาคม 2551 โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จทรงเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ อาคารจามจุรี 9 Education Town ใช้งบประมาณสร้างกว่า 400 ล้านบาท สามารถรองรับนิสิตได้กว่า 2,500 คน ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกันของนิสิตจุฬาค่ะ
และตอนนี้นะครับ ผมก็มาอยู่ที่บริเวณพื้นที่ชั้นหนึ่งซึ่งบริเวณพื้นที่นี้ ก็มีบริการไปรษณีย์ และบริการฝากถอนกับสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬา ซึ่งเมื่อก่อนอยู่ที่ศาลาพระเกี้ยวนะครับ และเดี๋ยวนี้มาอยู่ที่นี่หมดแล้ว นอกจากนั้นเรายังมีบริการทางด้านสุขภาพด้วยนะครับ โดยพื้นที่บริเวณชั้น 2 ได้เปิดเป็นศูนย์บริการทางสุขภาพ รักษาพยาบาลให้แก่นิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยตลอดจนบุคคลทั่วไปในเขตพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงด้วยนะครับ ในพื้นที่บริการชั้น 3 นะครับ นอกจากที่นั่งพักผ่อนกว่า 375 ที่นั่งแล้ว เราก็ยังมีร้านขายขนม ร้านถ่ายเอกสาร แล้วก็ร้านขายอุปกรณ์การเรียนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบริการแบบ full option จริง ๆ เลย
ด้วยบรรยากาศที่โปร่งโล่งสบายของห้องกิจกรรม ที่นิสิตสามารถทำกิจกรรมประกอบกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบวงจร ตามนโยบายความรู้คู่กิจกรรม จึงถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ของนิสิตยุคดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจริง ๆ ค่ะ
สำหรับบริการทางด้านสารสนเทศนะครับเราก็มีจัดให้ที่ชั้น 4 ซึ่งมีคอมพิวเตอร์กว่า 100 เครื่อง รองรับนิสิตจุฬาที่มาใช้บริการครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับตัวแทนนิสิตที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ เข้ามาใช้บริการบ่อยไหมฮะ
บ่อยมากเลยค่ะพี่สนคือที่นี่แบบมีคอมพิวเตอร์เยอะมากแล้วก็สามารถเอาโน้ตบุ๊กของตัวเองมาใช้ได้ค่ะแล้วก็มาติวหนังสือกับเพื่อนๆก็เลยมาบ่อยค่ะ
อยากให้เล่าถึงความรู้สึกหลังจากที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ครับ
ค่ะก็รู้สึกชอบที่นี่มากเลยค่ะเพราะที่นี่ครบวงจรแล้วก็มีคอมพิวเตอร์แล้วก็อยู่ใกล้ด้วยค่ะแบบไม่ต้องเดินทางไปไกลแล้วก็มาติวหนังสือกันได้เวลาใกล้ๆสอบอะค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆสถานที่กันเลยนะครับ
และในพื้นที่บริเวณชั้น 5 และชั้น 6 เป็นพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้และพื้นที่นั่งพักผ่อนของนิสิตรวมเนื้อที่กว่า 928 ที่นั่ง ซึ่งก่อนเข้าใช้บริการตั้งแต่ชั้น 3 ขึ้นไป ต้องสแกนบัตรนิสิตด้วยค่ะ ส่วนใครที่เอารถมาก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะอาคารจามจุรี 9 จอดรถได้ถึง 800 คัน โดยคิดค่าบริการชั่วโมงละ 5 บาทเท่านั้น หรือสามารถซื้อบัตรจอดรถแบบรายเดือนได้ในราคา 600 บาทค่ะ
ภายในรั้วจุฬาแห่งนี้ยังมีสถานที่และเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นเดียวกับอาคารจามจุรี 9 ที่ถือว่าเป็นการพัฒนาสถาบันทางการศึกษา เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปรับใช้สังคมไทยต่อไป
แหมเสียดาย
ครับ
ทำไมสมัยเหมียวเรียนไม่เห็นมีอย่างนี้เลยอ่ะ
อ้าวก็นี่แหละได้ทุนมาพัฒนาครับวันนี้ก็เลยต้องรับบริจาคกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
022760666 ตอนนี้ 40 คู่สายของเราถูกใช้
ดังฉี่
10 คู่สายครับเหลืออีก 30 รีบโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาร่วมกันบริจาคเยอะๆ
<laughs> อีก 30 ใช่ค่ะเอาแล้ววันนี้นะคะ นอกจากจะมีพวกเรามาแล้วเนี่ยยังมีน้องๆนะคะ จากคณะศิลปกรรมเนี่ยเขาก็มาร่วมแสดงด้วยนะเพื่อที่จะเรียกว่าให้ความบันเทิงไปในขณะที่พวกเราก็อ้อนคุณผู้ชมนะคะ <laughs> ให้ช่วยกันบริจาค
ครับ ให้โทรเข้ามาเยอะๆการแสดงมี 2 ชุดด้วยกันนะครับชุดแรกเป็นบัลเล่
ใช่ค่ะ